ที่นี่คือหนองสำโรง แหล่งชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าที่น่าจะสวยและใกล้ตัวเมืองอุดรธานีมากที่สุดแห่งหนึ่งเลยล่ะครับ เพราะเทศบาลเมืองหนองสำโรงอยู่ห่างจากตัวเมืองอุดรธานีเพียงไม่กี่กิโลเมตรเอง เห็นภาพบรรยากาศยามเช้าแถวแถวหนองสำโรงแบบนี้แล้ว ก็แทบจะไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับว่าจะมีทะเลหมอกให้ดูแบบนี้ใกล้ๆเมืองอุดรแค่นิดเดียวเอง หากถามว่าทำไมเมืองหนองสำโรงถึงยังมีทะเลหมอกยามเช้ากับแสงอาทิตย์ขึ้นยามเช้ากับบรรยากาศดีๆแบบนี้ให้ดูได้อีกจนถึงทุกวันนี้ ก็ตอบได้เลยแหละครับว่าเพราะชาวบ้านแถวหนองสำโรงเขาเอาใจใส่ต่อการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยตัวเองแบบจริงจัง
จั่งซี้แหมมันไปแหมยาย
ยกตัวอย่างเรื่องของขยะในชุมชน สมาชิกในชุมชนมีการหารือเพื่อหาแนวทางการกำจัดขยะโดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ซึ่งชาวชุมชนได้มีการริเริ่มตั้งกองทุนธนาคารขยะรีไซเคิลขึ้น โดยมีเทศบาลเมืองหนองสำโรงเป็นพี่เลี้ยง ทั้งนี้ก็เพื่อร่วมรักษาสิ่งแวดล้อมของชุมชน และเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีของเมืองหนองสำโรงด้วย
เทศบาลเมืองหนองสำโรงก็เป็นเทศบาลที่เป็นน่าอยู่นะครับก็ประชาชนก็มีความร่วมมือทำงานในชุมชนเองนะครับในเรื่องการ มีอาชีพแล้วก็มีรายได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทศบาลเองก็สนับสนุนให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองหนองสำโรงใส่ใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นโครงการขยะเป็นทองคุ้มครองครอบครัวโครงการนี้ก็เป็นโครงการของชุมชนเองซึ่งก่อตั้งโดยชุมชนเองนะครับในการรวมกลุ่มรวมตัวของชุมชนนะครับในการจัดหาซื้อขยะนะครับที่ เป็นขยะรีไซเคิลขยะที่ทิ้งแล้วไม่มีใคร ดูแล
ก็ต้องขอยกนิ้วให้กับการจัดการเมืองอย่างมีส่วนร่วมของชาวเมืองหนองสำโรง ที่มีส่วนทำให้วันนี้ยังมีสิ่งแวดล้อมดีๆ อากาศดีๆ และยังคงมีสัตว์น้ำให้จับมากินกันได้แบบนี้ สิ่งเหล่านี้ยังคงอยู่ได้ เพราะชาวเมืองหนองสำโรงเขายังคงมีความสุขกับการประกอบอาชีพที่มีส่วนช่วยในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมของชุมชน ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่น คุณลุงสมคิดท่านนี้ ที่แม้ร่างกายจะไม่สมบูรณ์แต่เลือกที่จะเลี้ยงไส้เดือนดินเพื่อกำจัดขยะอินทรีย์ โดยได้ผลพลอยได้เป็นปุ๋ยน้ำชั้นดีจากฉี่ของไส้เดือน และปุ๋ยมูลไส้เดือนสามารถสร้างรายได้ และเพื่อให้เกษตรกรนำไปใช้เพาะปลูกทำเกษตรปลอดสารพิษ เพียงเท่านี้คุณลุงท่านก็มีความสุขกับอาชีพที่มีส่วนช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมให้กับชุมชนแล้ว จึงไม่แปลกที่หากคุณได้เดินผ่านไปบ้านใครในหนองสำโรงแล้ว จะได้เห็นว่าชาวบ้านเขามีนิสัยการกินอาหารแบบไม่กินทิ้งกินขว้าง เหลือเศษอาหารเมื่อไหร่ก็จะเอาไปเผื่อแผ่ถึงไส้เดือนแบบนี้ด้วย น่ารักไหมล่ะครับคุณผู้ชม จากที่เราได้มาเห็นรอยยิ้มและสัมผัสถึงความสุขของชาวหนองสำโรงแบบนี้ได้ก็เพราะว่าเมืองหนองสำโรงได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในสามเมืองที่เข้ารอบสุดท้ายในโครงการปลูกเมืองให้โลกเปลี่ยน หรือ Earth Hour City Challenge ซึ่งมีผู้เข้าร่วมโครงการกว่า หนึ่งร้อยหกสิบสาม เมืองทั่วโลก
ครับผมก็ต้องขอเชิญชวนทุกๆท่านนะครับร่วมโหวตนะครับโครงการดีๆนะครับเหล่านี้แล้วก็เทศบาลเมืองหนองสำโรงที่เป็นเทศบาลเมืองน่าอยู่นะครับให้คะแนนเสียงของเทศบาลเมืองหนองสำโรงนะครับชนะในการเลือกเทศบาลเมืองน่าอยู่ของประเทศไทยหรือโครงการ We Love City ขอกราบขอบคุณครับ
ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมเป็นกำลังใจให้กับเมืองหนองสำโรง โดยร่วมโหวตกันได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ หนึ่ง โหวตผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท วีเลิฟซิตี้ ดอท โอ อาร์ จี สอง โพสต์รูปผ่าน Instagram Hashtag We Love หนองสำโรง สาม ทวิตข้อความผ่าน Twitter โดยใส่ Hashtag We Love หนองสำโรง สี่ ส่งคำแนะนำให้กับเมืองผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท วีเลิฟซิตี้ ดอท โอ อาร์ จี ได้เห็นชาวเมืองหนองสำโรง เขาใช้ชีวิตทำมาหากินอยู่ท่ามกลางทะเลหมอกสวยๆ และสิ่งแวดล้อมดีๆ อย่างมีความสุขแบบนี้แล้ว ขอบอกได้คำเดียวเลยเลยครับว่า อยากจะไปอยู่ที่หนองสำโรงเข้าแล้วล่ะสิ